สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง PALM ZAKING นะครับ จะพามาฟาร์มเหรียญม่วงนะครับ แล้วสอนวิธีอัพด้วยนะ เอา damage ต่อย โอเค ไป นี้ไปโลกก่อนนะ ต้องไปโลก2ก่อน นี่เหรียญม่วง มันจะไว้สุ่มนี่ พวกนี้ นี่นะครับ ที่ไว้สุ่ม นี่ไว้สุ่มนี้ โอเค ก็ไปนี่ ไปฟาร์มที่นี่ ไปโลกใหม่ โอเคครับ นี่แล้วก็มาฟาร์มที่นี่นะครับ นี่ damage ไปนี่ ตอนแรก 5.05M นะ นี่ นี่ไง นี่ฟาร์มจากพวกนี้เลย ดีมีเลือด โอ้โห เลือดเยอะมาก ตีไม่ได้ แล้วก็ฟาร์มไปนะ พวกตัว 1M เนี่ย โอเคครับ แล้วก็นี่ดู damage ไว้นะ 5.05M นะ เดี๋ยวจะไปสอนอัพ โอเคไป กลับโลกเก่า โอเค แล้วก็ไป นี่ มาไปที่เดิม ไปที่เดิมนี่ แล้วก็ไปอัพนะครับ นี่ไป เพชรพอวะเนี่ย เอาเต็มมาน้อยด้วย <laughs> นี่แล้วก็อัพไปนะครับ นี่อัพไปเลย โอเค แค่เดียวพอ เพชรไม่พอแล้ว หมดจน ไม่ได้ฟาร์มไว้ โอเคครับ แล้วก็ไปดูกันว่า damage จะเพิ่มมาเท่าไหร่ แต่ได้ 5.05M นะ โอเค มาแล้ว นี่แล้วก็มา 5.05M damage ยังไม่ขึ้นนะ ต้องต่อยก่อน นี่ เพิ่มมาเท่าไหร่อะ 20,000 เหรอ ใช่ เพิ่มมา 20,000 นี่แล้วก็ฟาร์มเลย โอเคครับ ก็แค่นี้แหละ มีแค่นี้ ขอบคุณครับที่รับชม บาย